โอ้โห แค่เห็นชุดตัวเองในกระจกวันนั้นยังขำไม่หาย มาฟังเรื่องตลกๆของแนนนี่กับชุดคาร์ดิแกนสีพาสเทลหวานๆคู่กระโปรงสั้นครีมแบบนี้กัน บอกเลย วันนั้นเดินเข้าไปในร้านกะจะหาชุดไปงานวันเกิดเพื่อน ซึ่งโจทย์ของกลุ่มคือ แต่งตัวสดใสสายแฟชั่นใสๆกันหน่อย แนนนี่ก็มองไปมองมาสายตาไปสะดุดกับคาร์ดิแกนสีฟ้าอ่อนปุ่มมุกเรียงแถวอยู่ อารมณ์แบบน่ารักกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ทีนี้ลอง match กับกระโปรงครีมสั้นเข้าไปอีก โอ้ย ตอนนั้นนึกในใจ นี่จะไปงานวันเกิดเพื่อน หรือจะไปแคสละครวัยรุ่นน่ารักใสๆกันแน่ คือหวานจนอยากแจกน้ำตาลให้เพื่อน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าแต่บอกเลยนะ พอใส่จริงมันสดใสมาก ใครเห็นก็ทักว่าเหมือนตัวการ์ตูนในซีรีส์เกาหลี ทั้งที่จริง ๆ แอบเป็นสายขี้เล่นจอมแกล้งในกลุ่ม วันนั้นเลยกลายเป็นดาวซีนหวานๆไปเลย เพื่อนบอกครั้งหน้าขอทีม dark dark บ้าง จะได้ไม่ต้องกลัวโดนแย่งซีนอีก ฮ่าฮ่าฮ่าสรุป ชุดนี้เหมาะสุดสำหรับใครอยากเพิ่มพลังความแบ๊วไปงานวันเกิดเพื่อน งานปาร์ตี้ หรือใส่ไปคาเฟ่ถ่ายรูปก็ได้ feel หวานละมุนจนอยากแจกยิ้มทั้งวัน